แนะนำร่มกันฝนกันแดดกัน ยู วี ได้ดีเลยทีเดียวท่านผู้ชม นี่มาดูกันเลยครับ สวยมากๆท่านผู้ชมแกะออกมากันเลยราคาไม่แพงไม่ถึงร้อยนะราคาของร่มตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยครับผม โอ้โห ดูสิครับ เป็นร่มแบบพับนะครับ นี่นะฮะ นี่อันนี้แบบสีเขียวนะครับผมกัน ยู วี ได้ด้วยท่านผู้ชม นี่ กัน ยู วี ได้นะครับ ยู วี Protect นะครับผมนี่นะฮะด้านในเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็แสงแดดไม่เข้าถึงเลยท่านผู้ชมนะครับ ด้านนอกเป็นสีแบบนี้ มีหลายสี สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเข้มแบบนี้เลย อันนี้เป็นสีเขียวนะ ดูดีพับง่ายนะครับ พกพาก็สะดวกนะครับผม นี่ปุ๊บปุ๊บก็เก็บพับแบบนี้ นี่ง่ายมากๆนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย ลิงก์สั่งซื้อจะแปะไว้ในคลิปนะครับผม ไม่ถึงร้อยนะ ไม่ถึงร้อย ถ้าสั่งหลายชิ้นก็จะมีส่วนลดให้อยู่นะครับแนะนำกดส่วนลดกันด้วย ทั้งลดส่วนลดส่งฟรีนะครับ ต่างๆก็กดกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดคูปองกันก่อนด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับผม อ่า ดูนะฮะ อ่า เวลากางก็อย่างนี้นะครับ ขยับขยับด้วยไม่ใช่ว่ากางอย่างนี้แล้วถ้ากางไปเลยมันจะ แอนขึ้นด้านบนนะครับผม นี่โหแบบดูดีมากท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้เป็นสีนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทเองนะครับผม นี่เบาด้วยไม่หนักด้วยนะครับ กางคนเดียวสองคนก็ยังได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่ได้แบบเล็กจนเกินไปนะอันนี้คนที่หนึ่งคนที่สองก็ยืนตรงนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเล็กจนแบบว่าต้องกางคนเดียวเนาะ สองคนได้อยู่ท่านผู้ชม ราคาดีเลยครับผม เดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อผมจะแปะไว้ในคลิปนะครับ อย่างนั้นก็คือพกไว้ในรถยนต์นะครับ หรือว่าพกติดตัวใส่กระเป๋าไว้ก็ถือว่าไม่เสียหาย ช่วงนี้ฝนก็ตกกันบ่อยด้วยท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกางร่มกันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในสุขภาพของตัวเราเอง แล้วก็ถ้าแดดแรงก็กางได้เพราะว่ากัน ยู วี ได้ด้วยนะครับ แดดก็จะไม่ตกถึงเรา ผิวก็จะไม่ดำด้วยนะครับผม โอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สิ่งดีๆ ของดีๆแบบนี้มารีวิวให้กันได้รับรู้กันนะครับผม ราคาไม่แพงด้วย ไม่ถึงร้อยนะท่านผู้ชม ราคาไม่ถึงร้อย เยี่ยมมากครับผม สวัสดีครับ อ่า นี่ ดีมาก พับก็ง่าย นี่นะฮะ สุดยอดมากครับ